อุปกรณ์อัจฉริยะช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานและความปลอดภัยในเหมืองถ่านหินในมณฑลซานตงทางตะวันออกของจีนที่เหมืองถ่านหินลึกห0 0 500เมตรในเมืองจีนหนิงมณฑลซานตงมีการใช้อุปกรณ์อัจฉริยะช่วยการทำงานในเหมืองเช่นการใช้ไฮดรอลิกช่วยเคลื่อนย้ายถ่านหินโดยอัตโนมัติและเครื่องตัดถ่านหินที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้คนงานเหมืองถ่านหิน เจ้าหน้าที่บริษัทเหมืองถานหินกล่าวว่าก่อนหน้านี้ผู้คนต้องทำงานภายในเหมืองซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นถานหินแต่ตอนนี้สามารถใช้เครื่องควบคุมการทำงานจากส่วนกลางช่วยลดความเสี่ยงในการสมัมผัสฝุ่นเสียงและกา๊าซ ที่ศูนย์ควบคุมส่วนกลางเจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบควบคุมการทำงานอุปกรณ์ในเหมืองถ่านหินรวมถึงตรวจสอบความเข้มข้นของฝุ่นก๊าซและระดับเสียงเพื่อความปลอดภัยของคนงานเหมืองผู้จัดการเหมืองถ่านหินกล่าวว่าตอนนี้ใช้คนงานในเหมืองถ่านหินลดลงจาก14คนเหลือ7คนมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นร้อยละ25โดยในระบบการทำงานทั้งหมดการทำเหมืองถ่านหินอัจฉริยะสามารถลดแรงงานคนได้ประมาณ60คน